เนี่ยครับล้มตัวลงนอนเนี่ยครับ ถ่ายพอดีเลย นะครับชยพลครับ น่าน่าน่าจะ น่าจะปวดท้องอีกแล้วมั้งครับเนี่ย นั่น เฝ้าดูอยู่เห็นเลยครับงวดนี้ เห็นเลยครับ เพราะว่า ตั้งหลายวันก็ไม่มีนอนนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ที่ล้วงออกอะครับที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่เคยนอนอีกเลยครับกลางวันนะครับกลางคืนนอนอยู่แล้ว แล้วก็มีเนี่ยครับ มีมานอนเย็นนอนกลางวันเนี่ยครับ วันนั้นก็ผิดปกติแบบนี้นะครับ แต่แต่แต่ไม่ได้ถ่าย แต่วันนี้เห็นเห็นเลยครับกำลังถ่ายถ่ายเล่นเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเขาสักรอบสองรอบครับ เดี๋ยวดูรอบสองรอบแล้วก็เดี๋ยวปรึกษาหมอทันทีเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งคลิปให้หมอดูเลย นะครับ ดูดูดูเขาสักแป๊บครับว่าเขา เขานอนแล้วเขาทำท่าไหน จะได้ดูอาการครับว่าเขากัดงวงไหมอะไรไหมอย่าง เผื่อเผื่อได้เอาอาการเนี้ยให้คุณหมอดูไปเลยครับผม